สวัสดีครับ Royal Master ลีแจยอนขอทักทายทุกคนครับ ความฝันและความสำเร็จของเราที่อยากให้เป็นจริง ยินดีต้อนรับทุกคนที่มายังโอรสฮอลล์ศูนย์กลางแห่งความฝันนะครับ หวังว่างาน วันเดย์ เซมินา ในวันนี้จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่มาที่นี่ก็คงมาตามหาความฝันกันครับ แต่ว่าน่าจะมีสองสามคนที่มาเพราะคิดว่าที่นี่คงไม่มีความสุขที่แท้จริง และจะต้องมาห้ามปรามเพื่อน ผมก็หวังไปอย่างยิ่งว่าในตอนที่ผู้คนเหล่านั้นกลับบ้านไป เขาจะได้ข้อสรุปว่าจะตั้งความฝันใหม่ให้กับชีวิตของตัวเองนะครับ ผมฝันอยากเป็นเศรษฐีมาตลอดครับ ซึ่งก็แปลว่า ผมยากจนมาตลอดใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ ผมฝันอยากดูแลครอบครัวที่รัก ให้ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ผมใช้ชีวิตมาด้วยความหวังเล็กๆว่า อยากเป็นคนที่ได้ช่วยเหลือผู้เผยแพร่ศาสนามากมายในต่างแดน ด้วยกำลังอันน้อยนิดที่มีอยู่ และใช้ชีวิตมาด้วยความฝันเล็กๆที่ว่า ถ้าได้กลายเป็นผู้ช่วยเหลือดูแลผู้ยากไร้และลำบากที่อยู่รอบๆตัว ก็คงจะดีไม่น้อย ก่อนมาเจออะโทมี่ ผมเคยทำธุรกิจส่งวัตถุดิบอาหารครับ ธุรกิจส่งวัตถุดิบอาหารคืองานที่ต้องขับรถไปรอบๆเมืองทุกวันครับ ก็เป็นเหมือนไรเดอร์แหละครับ ผมเคยทำงานที่ต้องขายเวลาส่วนตัวเพื่อหาเลี้ยงชีพครับ แต่ด้วยความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยบริษัทยักษ์ใหญ่ก็เริ่มตีตลาดธุรกิจนี้ทำให้ผมเริ่มกังวลถึงสถานการณ์ของตัวเอง ที่ไม่ได้มีกำลังมากมายไปแข่งขันกับเขา และรู้สึกได้ว่าคงจะต้องล้มละลายใน ห้า ปี สิบ ปีแน่ๆ และในช่วงเวลานั้นผมก็ได้พบกับ Atomy Six System ครับ ผมไม่ได้คิดเลยครับว่าเครื่องสำอางนั้นจะมาเปลี่ยนชะตาชีวิตของผม ผมเลยบอกกับคนรู้จักที่เอาสินค้านั้นมาให้ผมว่า นี่มันงานขายตรงนี่ อย่าได้พูดเรื่องธุรกิจกับผมนะ แต่ผมจะช่วยใช้สินค้าเอง แล้วจากนั้นผมก็ใช้แต่สินค้ามาอย่างเดียว แต่ว่าเครื่องสำอางมันกลับให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ดีมากๆเลยล่ะครับ พอผมลองไปหาราคาของเครื่องสำอางที่คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์เนมดู ก็พบว่ามันราคาถูกกว่าเครื่องสำอางที่ขายตามมาร์ทลดราคา หรือร้านเครื่องสำอางแถวบ้านเป็นเท่าตัวเลยนะครับ ผมนี่ตกใจมากเลยครับ เพราะถ้าพูดถึงธุรกิจขายตรงสินค้าของเขาดีจริง แต่ราคามันแพงมากครับ และมีคำพูดที่ว่าคนที่ใช้สินค้าพวกนั้นก็มีแต่จะเสียหายและโดนหลอกเอาเงินไป แต่ที่อะโทมี่